สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา หมุนติ้วๆ ครับมื้อนี้ บ่ได้กินโดน เมนูซั่วข้าวปุ้นนะครับ เมนูซั่วข้าวปุ้นหมุนติ้วๆ เบิ่ง ใส่อันสิเผ็ดๆ จักหน่อยนะครับ ซั่วใส่อันบักถั่วนะครับ ซั่วใส่บักถั่ว ใส่อันหัวหอมนำนะครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้บรรยากาศสิครึ้มๆ พี่น้อง สงสัยหัวลมอวย หัวลมออก ครึ้มเบิดมื้อนะครับ เอ้า มา มีผักแกล้มครับ ผักกาดขาว หัวผักบั่วนะครับ แล้วก็คาวตองหรือว่าพลูคาวเอามานำนะครับ กับผักกาดบักถั่วนำ มา หมุนติ้วๆ ใส่กันโลดพี่น้อง น้ำบ่มีพี่น้อง มื้อนี้น้ำบ่มี ยับจักหน่อย มาพี่น้องมา เอาสิจวดๆ จักหน่อย แซ่บคือเก่า แซ่บ แซ่บตั้งแต่ซิมแล้วพี่น้อง เส้นยังมาเหนียวครับ เอาไปลากรถพ่วง หยอกกัน <laughs> มาพี่น้องมา หมุนติ้วๆ นำกัน หัวผักบั่วนี่เอามากินกับนี่แซ่บพี่น้อง เรื่องแรกนี่ขึ้นดังดีขนาด เมนูมื้อนี้คือสิบ่ถืกหินดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถืกหินก็จักสิว่าจั่งใด ผักกระเฉด ผักกระเฉดมาใส่นำพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อ ออกพรรษา ลาพระเจ้าพี่น้อง ตักบาตรเทโวเพิ่นว่า พริก <laughs> แต่ว่าบ่เผ็ดแฮงปานใดพี่น้อง พอดีกิน นี่ เอาจั่งซี้โลด ทางหลังนี่ ข้าวกำลังถอกพี่น้อง บัดสิแซ่บ แซ่บผักหยังพี่น้อง นี่ แซ่บผักบั่ว กินกับจุก็แซ่บเด้เดี๋ยวนี้ ขึ้นดัง <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เบิ่ง กะหล่ำห่อก่อนพี่น้อง ยุบเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จักคำ เป็นจั่งใด แต่ว่าสู้บ่วงบ่ได้วะ ว่า <laughs> เข้าท่าอยู่ ยุบเบิ่งจักคำก่อนพี่น้อง เอาแบบสังวาส สังวาสยุบ บ่ปานใด ต้องใส่อัน เบิ่ง มันแจ้งหลายพี่น้อง ต้องใส่แบบแจ้ง เพราะว่ามันครึ้ม ปรับแสงแฮงหลายพี่น้อง ต้องใส่แบบเข้มๆ ซานี่น้อย เฝ้าเถียง <laughs> อยากกินนำ ขนาดว่าบ่เอาเผ็ดแฮง ปานนั้นก็ยังเผ็ดพี่น้อง ว่าบ่เผ็ดแฮงติ แดงจึ่งขึ่ง <laughs> เสียงปลา เสียงปลาดิ้นทางหลัง เส้นมันมุ่นแหละ หมุนบ่ได้พี่น้อง นกหยังน้อฮ้อง คือหลายแท้ เหี่ยออกตาข้าง <laughs> เหี่ยออกตาข้างหม่องเก่า เอาจักคำพี่น้อง <coughs> นี่ เอาแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าหมุนบ่ได้แล้ว เนาะ <laughs> พริก บัง เพราะว่ามันมืดนะครับ มันมืดแสง หันหน้าใส่แสง แต่ว่าแสงบ่มีนะครับ โอ้ย เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่พี่น้อง นี่ล่ะ ส่ำนี้พอดีจวด เอา เทิงเสียงรถเสียงลาแน่นะครับ เสียงบรรยากาศนกฮ้องนะครับ เสียงบรรยากาศนกฮ้องแน่ เสียงบรรยากาศรถ เทิงดังเทิงค่อย เอา ก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับ เสียง <coughs> บรรยากาศปลานะครับ ปลาดิ้นนะครับ ปลาดิ้น ปลาไล่สวบกันนะครับ ตอนนี้ข้าวถอกพี่น้องนี่กำลังสอดฮวงขึ้น อ้อเยาะแยะอยู่ เบิ่งติ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคักๆ จักมื้อครับพี่น้อง ปฏิก้มเหลืองก่อนซะแล้วเนาะ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้ กะดนๆ นะครับ ได้กินเทื่อหนึ่ง ซั่วข้าวปุ้นหมุนติ้วๆ นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็หมุนบ่คักปานใดนะครับ หมุนน้อยหนึ่งนะครับ หมุนส่ำหนึ่ง เอา กะถือว่าแซ่บนะครับ แซ่บ <laughs> บ่ได้กินดนนะครับ ดนๆ จั่งกินมันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอา ฝากพี่น้องนะครับ ฝากต้อนพี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ คลิปนี้มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ